สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาคุณมาพบกับแปลงผักที่เรียกว่า กุ้ยช่าย กุยช่ายแล้วแต่เรียกนะครับ หรือบางคนเรียกว่าคืนช่าย คืนช่ายก็แล้วแต่นะครับ วันนี้บ่าวเอก เมืองคอนครับรับหน้าที่ที่นำเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกัน เป็นเรื่องที่แปลก และเป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองกันมากๆครับ ในเขตพื้นที่ท่าม่วง ซึ่งในการปลูกตัวคื่นฉ่ายเองหรือว่ากุยช่ายเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเขาจะปลูก สาม ปีครั้ง ฟังผมไม่ดีนะครับ สาม ปีต่อครั้ง แต่ตอนนี้เราปฏิวัติและปฏิบัติการใหม่เพราะว่าเรารู้ว่าค่าของดินมีผลสำคัญมากๆ สำคัญอย่างไรครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ ณ วันนี้ในต้นปีที่ผ่านมา ลงคื่นฉ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ และก็ผลผลิตในช่วงนั้นไม่ดีเท่าที่ควรครับ เหตุผลเพราะว่ายังไม่ได้เจอตัวจุลินทรีย์สามทหารเสือและยูพาส หลายคนบอกว่า โอ้ยงั้นก็ต้องปิดหน้าดินไป หรือไม่ก็ปลูกพืชพืชอื่นไปอีกสักประมาณ สาม ปีแล้วค่อยกลับมาปลูกอีกทีหนึ่ง แต่เมื่อทีมงานเราลงไป โดยเฉพาะเฮียนะครับ แกนนำแถวนั้น บอกว่าบ่าวเอกสู้ไหม ลองดูไหม ผมว่าถ้าเกิดดินมันดี ตัวคื่นฉ่ายเนี่ยมันก็สามารถขึ้นได้ ในหนึ่งปีสามารถปลูกได้สามรอบ เพราะสี่เดือนครั้ง สี่เดือนครั้ง สี่เดือนครั้ง สามรอบทำได้ ผมบอกว่าเอาเฮีย ผมก็มั่นใจเรื่องดิน ผมมั่นใจจุลินทรีย์สามทหารเสือกับยูพาร์ทในการปรับดิน ผมมั่นใจสามเสือพลัดในการทำให้การเติบโตเกิดขึ้นได้ ปรากฏว่าเราลงจริงๆครับในรอบที่สอง มีผู้ที่สันทัดกรณีนะครับ ณ วันนั้นเวลานั้น เราก็นำตัวจุลินทรีย์และตัวยูพาร์ทครับไปทำการปรับดิน แล้วก็จัดการลงตัวคื่นฉ่ายลงไปครับ ในรอบที่สอง สามเดือนย่างเข้าเกือบเดือนที่สี่ สามเดือนกว่าๆนะครับ ผลผลิตเก็บก่อน แต่ช่วงนั้นฝนพรำมากฝนตกทั่วเลยครับ แต่ตัวคื่นฉ่ายแปลงนี้ งามอย่างภาพที่เห็นเลยครับ งามจริงๆ สวยจริงๆ เขาเรียกว่าตอหนึ่งครับ เก็บตอหนึ่งไปก็ได้ไปหกแสนกว่าบาท กิโลละสี่สิบนะครับ หกแสนกว่าบาทครับ ถ้ากิโลหกสิบเนี่ยปาก็ไปเป็นล้านครับ วันนี้มาสู่ตอสอง และขณะเดียวกันที่กำลัง จะเก็บเกี่ยวตอสองครับของเจ้าอื่น เขาบอกว่าเสียหายเกือบทั้งหมดครับแปลงนี้รอดเต็มร้อยไปฟังบทสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เล็กๆนะครับจากเฮียครับแล้วมาคุยกัน
ฮะ
มองมันมีข้าวไม่ได้ก็ลงไปยืนมองระเนระนาด
ครับ อืม
คือห้าสิบห้าสิบเหลือไม่เกินห้าสิบ
อืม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 
นั่นแหละ ก็บอกว่าเหลือแกคนเดียวที่ว่าเต็มร้อย
อืม
ดังแบบพลุระเบิดเลย
เหรอโอ้โห
เออ
ดีแล้วเฮียดีแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว จริงๆก็มาสัมภาษณ์เขา
นะฮะใช่ใช่
แล้วก็ออกรายการได้เลย
ให้ให้ต่อสองได้ก่อนเผื่อได้เผื่อได้เงินเท่าไหร่นะเฮียบอกสองสองล้านขึ้นเหรอ
ผมผมคิดว่าได้เพราะมันหกสิบอ่ะ
อ๋อ
เขาได้หกสิบอ่ะน้องเขาขายแปดเก้าสิบ
อ่ะ อ่า
แล้วเขาได้หกสิบ
อืม
หกสิบผมคิดว่า อ่าแปดสองสิบหก
ครับ
ไอ้ สิบสิบหกตันนะคิดว่าไม่ต่ำสิเดี๋ยวนะ
ครับ ครับ
สิบหกคูณคูณพัน อ่าสิบหกคูณพันก็หมื่นหกพันโลคูณหกสิบ
ครับ
เอ่อถ้า ถ้าตามตามคิดเนี่ย มันก็เหยียบล้าน
ครับ
อ่ะตีตีซะว่าสี่สิบ อะไรเป็นตีหกสิบเลย
นะฮะ
งั้นสามคูณสอง หกหกแสนนะได้
อืมอืม
เฉพาะรอบนี้นะ
ครับต่อต่อรอบนะฮะ
อ่าอ่า
ครับ
ก็ทะลุล้านแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เอาเอาแค่สี่สิบเพราะมันหกสิบไม่รู้มันได้ทุกวันหรือเปล่านั้นเราไม่รู้
ครับ
อ่าแล้วก็ตีแค่สี่สิบได้แน่ๆ
อืมอืมอืม
เพราะน้องเขาขายเอง
อืม
เอ่อก็พูดง่ายว่าแปลงนี้ก็ล้านกว่า
ครับ
เอ่อขึ้นอยู่แล้ว
นะฮะ
ต่อก็คงถอน ได้อีกสักสามสี่วัน
อืม
เออประมาณสามสี่วัน
ครับครับ
ครับถ้าจะมาก็มาได้
อ่า ดีแล้วให้ให้ให้ฝนเบาๆนิดหนึ่งฮะให้เขาเห็นผลชัดเจน
อ่า เนี่ยวันนี้ตกตั้งแต่เช้าเนี่ยไม่เปิดเลยตกตั้งแต่ตั้งแต่ตีสอง
ครับ <laughs>
ไม่รู้ฝนหาเลย ไม่เข้าใจ
และนั่นครับคือบทสัมภาษณ์พูดคุยผมอยากจะบอกว่าในการนำจุลินทรีย์และยูพาสไปปรับดินณวันนี้และการนำสามฐานเสือพลัดไปใช้กับตัว คืนช่ายณวันนี้ได้ผลแล้วครับ และเราบอกได้เลยว่าเราพลิกบทบาทสถานการณ์ใหม่กับการปลูก สามปีต่อครั้งในพื้นที่เดียวกันคือปลูกปีนี้อีกสามปีถึงมาปลูกใหม่ได้ จากสามปีต่อครั้งเราทำให้เป็น สามครั้งต่อปีเดี๋ยวเรากันไปเจอกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในการปลูกในรอบที่สามของปีนี้ครับ ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีครับ